สวัสดีครับผมหมอนิกนะครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมีผลกับข้อเข่าเราอย่างไรนะครับ รู้ไหมครับว่าข้อเข่าเราเนี่ยรับน้ำหนักมากถึง 3-4 เท่าของน้ำหนักตัวเลยนะครับในขณะเดิน และยังรับมากไปกว่านั้นอีกนะครับในบางกิจกรรมอย่างเช่นเวลาเราขึ้นลงบันไดหรือว่าเวลาที่เราก้มตัวลงหยิบของจึงเป็นสาเหตุสำคัญนะครับว่าทำไมคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยถึงมีอาการปวดเข่าหรือมีอาการเข่าอักเสบได้มากกว่าคนทั่วไปครับ ลองคิดภาพนะครับถ้าคุณน้ำหนัก60เนี่ยเข่าคุณอาจจะรับน้ำหนักมากถึง200กิโลกรัมเลยครับ แล้วถ้าเกิดน้ำหนักตัวคุณมากเพิ่มขึ้นอีก5กิโลเนี่ยเข่าอาจจะรับน้ำหนักมากขึ้นอีก20กิโลครับ แต่ถ้าคุณสามารถลดน้ำหนักลงมาได้10กิโลเนี่ยเข่าคุณจะรับน้ำหนักน้อยลง40กิโลครับ และเมื่อเข่ารับน้ำหนักน้อยลงรับแรงกระทำน้อยลงเข่าก็เกิดการอักเสบน้อยลงสามารถใช้งานได้คล่องขึ้นปวดลดลงครับ นี่จึงเป็นสาเหตุนะครับที่หมอทำไมต้องย้ำว่าคนไข้ที่มีอาการปวดเข่าเข่าอักเสบต้องลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักตัวแบบไหนล่ะถึงเรียกว่าพอดีเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีคำตอบครับ